สบายดีพี่น้องสุผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้อยู่กับข่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่กะตอนนี้กะอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนา บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้นี่เป็นมื้อวันที่ 3 เดือนอีสังนะเฮ้ย มื้อนี้เดือนอีสังป้วง เดือน 11 บ่ วันที่ 3 นี่เป็นมื้อออกพรรษา บุญช่วงเฮือนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อที่คนคึกคักกัน คนไปบุญไปศีลกัน เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษา แต่ข่อยสองคนมานาคือเก่า ข่อยก็บ่ได้ไปไสดอก เพราะว่ามันฮ้อนหลาย อากาศก็ฮ้อนหลาย แล้วก็เฮาต้องเดินทางไปไส เฮาก็ต้องใช้เงินใช้คำหลวงหลายหั้นนะ ถ้าไปอันได้อันนี้นะ ใช้เงินคือกัน ถ้าไปขี่รถจักรหั้นนะ ถ้าขี่รถจักรไปก็ใช้เงินคือกัน แบบเงินก็บ่ค่อยมีหลาย ก็เลยเก็บไว้ใช้ประโยชน์ ซื้อยาสีฟอกสีฟัน ยาสบู่ เอ้ย สบู่ดีกว่าหั้นนะ แบบว่าประหยัด ช่วงนี้ต้องประหยัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย ได้มาทักทายพี่น้องคือเก่า แบบว่าข่อยนี่บ่ได้เฮ็ดคลิปออกมาเว้าเล่นเว้าหัวแบบนี้แต่โดนๆแล้วล่ะ กะคิดฮอดความที่เคยเฮ็ดมา <laughs> นั่นแหละ นั่งเว้าแบบนี้ก็ได้ แบบสมมุติว่าไปบุญช่วงเฮือนี่ ซื้ออีหยังก็เบิดหลายได้เงิน แบบว่าน้ำมันนี่ก็ประมาณ 20,000 หรือว่า 30,000 พู้นแล้ว 20,000 ถึง 30,000 กีบนะ น้ำมันก็ได้ ปิ้งไก่นี่ประมาณ 30,000 กีบ สมมุติตัวหนึ่ง เอา อันโอเลี้ยงนี่ 5,000 กีบ หรือว่า 10,000 กีบ ฝากรถอีกบาดนี้ ฝากรถจักรอีกประมาณ 5,000 ถึง 10,000 กีบ นี่แบบนี้นะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าคิดเบิ่งงบประมาณค่าใช้จ่ายนี่ก็ โอ้ เบิดหลายเติบเนาะนี่นะ คิดในใจนะ แบบว่าข่อยก็ในใจก็อยากเบิ่งอยู่บุญช่วงเฮือ แต่ก็บ่ทันได้มีโอกาส แต่เกิดมาแล้วบ่เคยมีโอกาสได้เบิ่งบุญช่วงเฮือจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ข่อยสิเว้ามาถามแหน่พี่น้องเอ้ยหน่อยหนึ่ง ก็คืออันซุมื้อนี่วิวข่อยน่ะมันแบบว่าตกปุเลยนะ แบบน้อยอีหลี แบบวิวตก แต่กะบ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าอยากถามว่าสิเฮ็ดคลิปวิดีโอแบบใดหั้นนะ สิถืกใจท่านผู้ชมแหน่หน่อยหนึ่ง บ่แม่นเด้ว่าน้อยใจกะด้อกะเดี้ย วิวตกนี่ แต่ข่อยนี่คิดว่านั่นบ่เป็นหยัง เพราะว่าอันคนที่อยากเบิ่งข่อยอีหลีก็มี แบบว่าถ้าเบิ่งอีหลีหั้นนะ ข่อยก็ดีใจอีหลี ข่อยนะดีใจ จั่งใดก็อยากถามพี่น้องหั้นแหล้วว่า อยากเบิ่งคลิปแบบใด แบบอยากเบิ่งแบบข่อยไปถ่ายตามสถานที่สำคัญบ่ หรือว่า ถ่ายใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียดบ่หั้นนะ ถ้าอยากเบิ่งแบบใดก็คอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์มาได้ ติชมได้ วิธีการสร้างคลิปของข้อยหั้นนะ หรือว่าผู้ใดที่กดติดตามกดกระดิ่งแล้วบ่แจ้งเตือนก็บอกได้เด้อพี่น้อง ถ้ากดติดตามกดกระดิ่งแล้วบ่แจ้งเตือนก็ให้กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดใหม่ กดติดตามใหม่ มันจะแจ้งเตือนเอง เพราะว่ามันหลายๆช่องก็ประสบปัญหาคือกัน ประสบปัญหาในช่วงนี้นะ ช่วงนี้มันเป็นปัญหาระดับยูทูบเบอร์หลายๆท่าน ข้อยนี้ก็ยูทูบเบอร์คือกัน แต่ว่ายูทูบเบอร์บ่ปานใดนะ ข้อยมาในบ้านพักยาเมื่อกี้นี่เขาว่าเป็นดีเจบ่ เขาว่าเป็นดีเจนะ เขาว่าเป็นดีเจบ่ โอ้ บ่หรอกว่าข้อยเป็นยูทูบเบอร์ ข้อยว่า เพิ่นก็จักเป็นหยังแล้วยูทูบเบอร์ เพิ่นบ่เคยรู้จักหั้นนะพี่น้อง จั่งใดก็อยากฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตามให้ข้อยคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถามอยู่ว่ามักบ่ที่ข้อยเว้า แบบว่าข้อยพากย์ใส่ก่อนต้นคลิปหั้นนะ เพราะว่าข้อยอยากฝึกพากย์แหน่น้อยหนึ่ง แล้วก็แผนว่าสิมีอยากขายของออนไลน์แหน่จักหน่อย เพราะว่าอยากหารายได้ตื่มน้อยหนึ่งหั้นนะ แบบว่าเผื่อลางเทื่อมันพอได้ขาย สมมุติข้อยอยากศึกษาเกี่ยวกับขายของออนไลน์แหน่น้อยหนึ่ง กับว่าสิขายหยังจั่งสิได้หั้นนะ แบบว่าวิธีขายหั้นนะ ในลาวนี่วิธีขายมันขายแบบใด ข้อยยังงงอยู่ว่าเพิ่นขายแบบใดเนาะ เขาขายแบบใด เครื่องออนไลน์นี่ไปส่งอยู่ไส วิธีรับเงินเด้ วิธีจ่ายเด้ ปลายทางบ่หรือต้นทาง วิธีเฮาสิขายนี่นะ แถวบ้านนั้นบ้านนี้เฮาคิดค่าส่งเท่าใด แบบระยะเวลาทางจักกิโล เฮาคิดค่าส่งแบบใดกับลูกค้านะ ข้อยอยากฮู้ข้อนี้ ถ้ามีพี่น้องท่านใดที่พอฮู้วิธีการขายออนไลน์ บ่แม่นได้วิธีขายหยังนะ แต่ว่าฮู้วิธีขายออนไลน์ กะทักมาบอกข้อยทางเฟซได้เลย ข้อยหาแบบว่า อยากเฮ็ดหยังจักอย่างเพื่อความอยู่รอดว่าซั่นซะ อยากเฮ็ดหยังจักอย่างนี่แหละ ให้ทักมาได้นี่ เฟซข้อย เฟซบุ๊กข้อย เดี๋ยวสิถิ่มไว้ใต้คอมเมนต์เฟซข้อย จั่งใดก็ถ้าซื้อนำข้อยได้เด้อ ถ้าข้อยคิดได้แล้วก็ทำสำเร็จแหน่หน่อยหนึ่ง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง โอเคครับ บ๊ายบาย